สวัสดีครับอยู่กับช่องยิ้มสดใสนะครับ วันนี้นะครับก็พามาชมนะครับ เป็นตระกูลฟิโลนะครับ เป็นไม้ตระกูลฟิโลนะครับ อันนี้เป็น พาเลโซนะครับ ฟิโลพาเลโซ ต้นนี้น้องล่าได้มา ใน ราคาไม้เนื้อเยื่อนะครับตอนนั้น ก็ น้องโตไวมากอะ่ะ คือ เอามาแบบต้นเล็กๆแล้วก็มาอบเอาแล้วก็พยายามประคบประหงมเขา ประมาณเดือนหนึ่งน้องล่าก็เอาออก จากแก้วอบ ลงกระถาง ปรากฏว่าน้องโตไวมาก แล้วก็ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เป็นลายจัดทุกต้นเลย สวยมาก มีทั้งหมด5ต้นนะครับมี5ต้นแล้วก็ให้พี่ชายไป1ต้น พาริโซนะครับ สวยมาก คือใบน้องจะใหญ่มากอันนี้คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับใช้ดินเผา ใช้ดินเผาล้วนๆเลย ดินเผาขยะแล้วนี่แหละเผาใบไม้เผาอะไรเนี่ย ก็ เอา ดินเผามาใส่กระถาง แล้วก็เอา ต้นไม้ลงไปปลูก น้องคงจะชอบดินเผาแหละไม่งั้นคงไม่งามแบบเนี้ยเพราะไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ปุ๋ยไม่เคยใส่ ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โตไวกว่าใบเลื่อยนะครับใบเลื่อยนี้คือรุ่นพี่นะครับที่ได้มา ใบเลื่อยยังโตไม่ทันอะโตแซงใบเลื่อยไปแล้วอะ อันนี้เป็นใบเลื่อยสีทอง ใบเลื่อยสีทองนี่เลี้ยงนานเหมือนกันนะ กว่าจะได้ต้นขนาดนี้ อันนี้ก็เป็น White Princess นะครับ White Princess ก็ยังไม่ค่อยมีขาวให้เห็นนะ มีมาแบบกระจายกระจายทั่วใบ นิดๆหน่อยๆอันนี้ก็เป็น Pink Princess นะครับ ก็เริ่มจะเลื้อยแล้วแหละ อันนี้ก็กะว่าจะให้เลื้อยขึ้น ตะข่ายเหล็กไปเลยนะครับ ไม่ได้เอาไม้ใส่เนาะให้เลื้อยขึ้นตะข่ายเหล็กไปเลย เหมือนกันเหมือนกับพาราโซเนี่ย จะให้เขาเลื้อยขึ้นตะข่ายเหล็กไปเลย ทำท่าแบบจะเลื้อยแล้วอะ ใบเลื่อยสีทอง Pink Princess Pink Princess แล้วก็ White Princess นะครับนี่ ใบเลื่อยสีทอง อันนี้ก็เป็น Pink Princess นะครับที่ เพิ่งเอาลงกระถางได้ประมาณสัก ระยะแล้วแหละจำไม่ได้ว่ากี่เดือนแต่ว่า โตช้ามากเลย ก็พยายาม ไม่ใส่ปุ๋ยเนาะ เพราะว่ากลัวเขาจะน็อกปุ๋ย เพราะว่าเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่อง ปลูกไม้ ชนิดนี้เท่าไหร่ นี่ก็เป็นพิงค์ปรินเซสล้วนๆ เนี่ยพิงค์ปรินเซส มีต้นนี้นะครับให้ใบฮาร์ปมา2ใบ แล้วก็ยัง มีปะปลายปนมานะครับ ใบสวยมาก นี่น้องล่าได้มา จากการเป็นไม้เนื้อเยื่อนะครับ เอามาเพาะ ชำเอาเองแบบอบ ต้นไหนตายก็ตาย ต้นไหนเกิดก็เกิดเนาะ เพราะว่ามันเยอะ กะว่าจะเลี้ยงขายแหละ แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วพอเห็นเขาโตแล้วมันมีความสุขก็เลยคิดว่าเลี้ยงไว้ดีกว่า ยังไม่อยากขาย เพราะว่าราคาไม้ตอนนี้ก็ทุกชนิดนะครับ มันก็ตลาดมันก็เริ่มนิ่งแล้วเนาะ มันไม่เหมือนตอนใหม่ๆ อะไรก็แพงไปหมด ไม่ว่าจะเป็นตระกูล ไม้ชนิดไหนก็ มีมูลค่าไปหมด แต่ตอนนี้คือมันตลาดมันนิ่งแล้วอะตลาดมันตายแล้วตายตัวแบบ บางคนเขาก็ยังขายได้นะ ถ้าคิดจะขายมันก็ยังขายได้แหละ แต่ว่าน้องล่าไม่ขาย ขอเก็บไว้เลี้ยงเองดีกว่า เลี้ยงไว้มันก็ ไม่เสียหายอะไร เพราะว่า มันไม่ได้เปลืองงบประมาณอะไรเรา มันเปลืองแค่ตอนที่ซื้อมานะครับ แต่ว่าพอเลี้ยงแล้วไม้มันโตเนี่ย เราดูแล้วเรามีความสุข เราเห็นของเราทุกวันเรามีความสุข นี่ก็เป็นใบเลื่อยด่างนะครับใบเลื่อยด่าง ใบเลื่อยด่างก็กำลังจะโต ใบเลื่อยด่างสวยมาก ใบเลื่อยด่างนี่ถ้าเลี้ยงฟอร์มโตก็ ถ้าเลี้ยงให้ได้ฟอร์มใหญ่ๆ เหมือนใบเลื่อยสีทองแบบนู้นนะครับ ก็จะมีราคานะครับ ก็ถือว่ายังมีราคาอยู่นะ ใบเลื่อยด่าง เนี่ยความด่างเขาก็สวยนะ ต้องให้เขาโตมากกว่านี้ถึงจะมองว่า มันสวยนะ ต้องให้โตแบบใบเลื่อยสีทองเลย โตแบบนู้นน่ะ น้องล่าก็สะสมไปเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้งดแล้วนะครับ งดที่จะซื้อแล้วเพราะว่ามันเยอะ พอเราซื้อมาเราก็ไม่ได้ขายก็เลย เลี้ยงไว้ดีกว่า ยังไม่อยากขาย นี่ วันนี้ปล่อยฝนตกใส่นะครับ ฝนตกใส่ ใบขาวเริ่มจะช้ำ เพราะว่าคิดว่าฝนตกไม่แรงไง ก็เลยไม่ได้มากางร่มให้ ปกติถ้าฝนตกเนี่ยจะกางร่มให้ เพราะว่ากลัว จะช้ำนะครับ แต่วันนี้แต่เย็นเนี้ย คือ ไม่ได้กางให้ เพราะว่านอนหลับลืม ก็ ใบคงจะ อาจจะช้ำบ้างแหละ อันเนี้ยเริ่มจะช้ำละ ฝนตกกระแทกใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นใบเลื่อยด่างเหมือนกันนะครับ ใบเลื่อยด่าง ต้นนี้โตเขาหน่อย ใบเลื่อยด่างนี้จะโตช้านะครับ เลี้ยงมา เลี้ยงมาก็สักพักใหญ่ๆแล้วโตช้ามาก นี่ส่วนอันนี้คือ เหลืองไปเลยหนึ่งใบ สีของเขานะครับไม่ใช่เขาเป็นใบเสียใบอะไรนะเป็นสีด่างของเขา เขาด่างให้เลยหนึ่งใบ แบบเป็นสีแบบนี้ไปเลยอะ แล้วก็มีฮาร์ป ใบเลื่อยด่างเนี่ยถ้าโตจะสวยมากจริงๆเคยเห็นเขา ลงขายในเฟซเนาะ เป็นฟอร์มใหญ่ๆอะสวย อันนี้ก็มีอยู่หลายต้นอยู่ อันนี้ก็มากับใบเลื่อยด่างนะแต่ว่าหลุดเขียว ด่างไม่มีมาเลยเป็นใบเลื่อยเขียวไปเลย ใบเลื่อยเขียวใบเลื่อยด่าง นี่ก็เป็นก้านส้มนะครับก้านส้ม เมื่อก่อนจะแพงมากนะไม้พวกนี้ แต่ตอนนี้ตลาดมัน นิ่งแล้วเนาะ มันไม่เหมือนตอนที่ว่าเขาเริ่มเล่นไม้กันใหม่ๆนะ ตลาดมันนิ่ง ไม้มันก็เลยต้องอยู่คาที่นิ่งไปด้วย บางคนเขาก็ยังขายอยู่แต่ว่าน้องล่าไม่อยากขาย คือราคามันถูกด้วยแล้วก็ คือเราเลี้ยงแล้วเรามาเฝ้าดูของเราทุกวันเนี่ย มันมีความสุขไงที่ได้เห็นไม้ของเราโต ต่อให้มันจะ ใครจะมองว่ารกจะอะไรก็แล้วแต่ไม่สนใจเพราะว่า เราเลี้ยงแล้วเราก็รักของเรา ส่วนที่ครอบแก้วอย่างนี้น้องยังเล็กอยู่มากเพราะว่าเพิ่งออกจากแก้วอบ ไอ้พวกนี้ใช้เวลาอบนานมากเพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยโตก็เลยต้องอบ สักระยะหนึ่งอบนานแหละ อบนานเลยชุดนี้ แล้ว คือพอ คิดว่ามันแข็งแรงดีแล้วก็เลยเอามาลงใส่กระถางเนาะ ปรากฏว่า ลงใส่ในกระถางไปเนี่ยทำท่าโตดีแหละ แล้วน้องล่าไม่ได้มาดูเขาตอนกลางคืนไง หอยทากเล่นครับกินก็เลยต้องใช้แก้วครอบนะป้องกันหอยทาก ครอบไว้อย่างนี้นะครับจนกว่าเขาจะ แตกใบใหม่ออกมานะครับ ก็มันไม่ได้ครอบสนิทเนาะอากาศมันก็เข้าได้ โอกาสโตมันก็มีสูง ปลอดภัยด้วย แต่พวกต้นใหญ่ๆนี่ก็คือรอดแล้วนะครับ หอยทากไม่ขึ้นมากินหอยทากมันโง่นะ <laughs> มันกินแค่นู้นกินแค่ต้นที่อ่อนๆต้นเล็กๆแต่พวกนี้มันไม่ได้มากิน ครับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับไม้ พวกฟิโลนะครับตระกูลฟิโล ให้ได้ชมกันนะครับ ก็ไม่มีคลิปบอนแล้วเนาะช่วงนี้ เพราะว่าเขาตัดหญ้าป่าบอนนะครับบอนก็ ตายแล้วก็กระแสบอนมันก็ค่อนข้างที่จะเริ่มนิ่งแล้วตอนนี้นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปบอนเท่าไหร่ ก็มาอัปเดตไม้นะครับให้ได้ชมกันนะครับ ถ้าใครชอบนะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องของยิ้มสดใสด้วยครับ วันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ